เสิร์ฟมาเสี่ยแว่นเปิดพิน โอ้ เตยซัมติงตัดยอดมาพี่นก โอ้โหติดเกี่ยว แต้มหรือเปล่า โอ้เปิดลูกเดียวครับเตยซัมติง โอ้โหติดเกี่ยว ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ลูกเสิร์ฟพี่นกครับ โอ้โห ออกครับนิดเดียวครับ เอานี้ นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเตยซัมติงค่ายซีโอเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้ง่ายมา โอ้โห ได้แต้มครับมาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โห หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับค่ายซีโอขึ้นนำครับ ลูกเสิร์ฟอย่างเจ้าเตยซัมติงครับ โอ้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ เตยหยอดตรงนี้กล้องเปิดลากเล่นเอง โอ้โหติดเกี่ยวเจ้าเตย
Something
ยกเข้ามาเอา ค่ายซีโอครับ ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วครับโอ้โห นะครับ สวัสดีสามแต้มไม่มีดิวนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าการ เสิร์ฟของเจ้าเตยซัมติงเองลูกเกี่ยวเองก็มาครับนะครับ
เท่าไหร่เตะจริงเท่าไหร่นะครับ
นะครับ สองต่อศูนย์ครับ
สองศูนย์ครับ
ดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเตยซัมติงครับเตยซัมติงเสิร์ฟหน้าซ้ายมากล้องเปิดนกยกก้องบุรีรัมย์โอ้โห ไม่ได้เกี่ยวนะครับ โอ้โหเริ่มมาแล้วครับ ยิงสองล้านบาทนะ ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยครับชิงสองล้านบาทครับคู่นี้ ศูนย์ต่อสองครับ ดูเกมเสิร์ฟเสี่ยนกครับ โอ้โหเสิร์ฟเสี่ยแว่นโอ้โหเปิดลูกเดียวครับ เตยโอ้โห ลูกนี้ครับ เปิดลูกเดียวเลยครับเสี่ยแว่นครับ โอ้โหนะครับ โดยซัมติงก็สั่งผ่านไม่ให้เหลือแล้วครับค่ายซีโอ สองต่อศูนย์ครับ เตยตัดมาหน้าขวาโอ้ยพี่นกยังเร็วยกเข้าไปกล้อง โอ้โหไม่ได้รับครับนี่ครับ โอ้โห โอ้นี่ครับ นกกล้องครับออก action แล้วครับ แมตช์สองล้านบาทครับ บุรีรัมย์เจอซีโอโอ้โหเสี่ยนกโอ้โห มาแล้วครับนี่ครับ โอ้โห หนึ่งต่อสองแล้วครับเสิร์ฟมาแล้วครับ เสี่ยนกบุรีรัมย์ครับขุนโจรเมืองป่าครับโอ้โหนะครับ คุณภาพยิงสองล้านบาทครับบุรีรัมย์เจอซีโอนะครับ หนึ่งต่อสองครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเสี่ยนก โอ้โหตัดเข้าไปโอ้โหเสียแว่นกิน ยกมา นี่ครับ มาแล้วครับลูกเสิร์ฟเสี่ยนกครับสกอร์ที่สองเท่าแล้วครับ โอ้โห นะครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ สกอร์ที่สองต่อสองนะครับตอนนี้ โอ้นะครับ สุดๆแล้วครับคู่นี้ สองต่อสองครับ บุรีรัมย์เอาหน่อยนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่นกครับเสิร์ฟได้ลูกเสิร์ฟติดเลยครับ โอ้เสิร์ฟไปเสี่ยแว่นเปิดลูกเดียวครับ เตยซัมติงโอ้โห โอ้นะครับ หนักแรงจริงๆครับหนักแรงทั้งคู่เลยครับ ต้องบอกว่าเสียงนี่ในสนามห้องส่งเนี่ย
เสียงดังมากครับผมครับ
เลยครับ สองเท่าครับ เกมเสิร์ฟของเตยซัมติงเสิร์ฟมาโอ้โหเสี่ยนกสายนั่น ไหลเข้าไปกล้อง โอ้ ก้องบุรีรัมย์นี่ครับนี่ครับโอ้โห action โอ้โห ก้องบุรีรัมย์ครับ
สองเท่าครับ
ตอนนี้กับทุกอีกแล้วครับ สองเท่า เอาแล้วครับพลิกเน็ตไปว่าไง อัพเข้าให้โอ้ โอ้ เบิ่งนะครับเสียงแน่เลย ครับเสียง
สองเท่าครับ
สองเท่าครับ เสิร์ฟมาพี่นกว่าไงพี่นกยกเข้าไป ก้องบุรีรัมย์โอ้โห ไม่ได้เกี่ยวแล้วครับตรงนี้นะครับ โอ้ ล้มกล้องครับ
สองเท่าครับ
เอาแล้วครับ นี่นะครับเตยซัมติงครับ
แว่นซีโอกับเตยซัมติงสู้กันนกก้องบุรีรัมย์เสื้อเขียวนะครับสั้น
รู้สึกว่าคุณจะเสียงหล่อมากเลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับ สองต่อสองครับยกเข้าไปก้องบุรีรัมย์โอ้โห นะครับ ลูกนี้ครับ
สองเท่ากันครับ
สองต่อสองครับ เกมเท่าไหร่ครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับโอ้โห ลูกเสิร์ฟเสี่ยนกมาแล้วครับ เอาแล้วครับ สกอร์ที่ สามต่อสองแล้วครับตอนนี้ครับ สองเท่าครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามตรงนี้ครับ สองต่อสามครับ
สองต่อสามครับ ค้างครับแป๊บนึงครับแก้ไขครับ ไปก้องบุรีรัมย์โอ้โห เอาแล้วครับเสี่ยแว่นเปิดยกเข้ามาเตยซัมติงโอ้ไม่ได้รับนะครับตรงนี้ครับ
ลูกนี้ยกไปซัมติง เตะเรียบร้อยครับ
ภาพเสียงเป็นไงชัดเจนหรือเปล่าครับ
สองสามครับ
เอาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับลูกเสิร์ฟเตยซัมติงครับ โอ้นะครับ ของครูนะครับ
เลยซัมติงเสิร์ฟ
โอ้นะครับมาไงยกเข้ามา
เตย
โอ้เป็นแต้มแล้วครับเตยซัมติงครับ โอ้ลูกนี้ลูกเสิร์ฟมีมีผลแล้วครับบนไปก็เป็น
สี่ต่อสามครับ
สี่ต่อสามครับ เตยซัมติงตัดยอดมาพี่นก โอ้โหนิดเดียว แต้มหรือเปล่า โอ้โหห้าต่อสามแล้วครับ โอ้โหนะครับ ห้าต่อสามครับ หยอดมาว่าไงต้องเปิดไม่ออกลากเล่นเอง โอ้ นี่ก้องบุรีรัมย์ครับยังยังแก้ตัวได้ครับ อย่างเจ้าก้องเองนะครับ เอาเลยครับ สามต่อห้าครับมาดูวงเสิร์ฟเสี่ยนกครับเสี่ยนกจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับ ค่ายบุรีรัมย์เสี่ยนกมุ้ยตันปันยอดอีกแล้วโอ้ยเจ้าเตยวิ่งรับ รับเข้าให้โอ้โห โอ้โหเตยซัมติงครับ เก็บเองลากเองเล่นเองครับเตยซัมติงครับ โอ้นะครับ นะครับ ชิงเงินรางวัลสองล้านเลยข้างละหนึ่งล้านบาทนะครับ สามห้าต่อสามเสี่ยนกว่าไงนิ่งเหลือเกินยกเข้าไปกล้องบู โอ้โห กล้องบุรีรัมย์นี่ครับ โอ้มันมากครับ ต้องบอกว่าเกมทำได้ดีทั้งคู่นะฮะของพี่นกครับ พี่นกจะสะกดคำว่าแต้มได้ไหมนะครับต้องดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ฮะ โอ้โหหน้าซ้ายเตยเปิด เสือแว่นยก โอ้ เตยยันเลยครับเจ้าเตยซัมติงครับ ค่ายซีโอครับ มีชิปมันๆนะครับเตยซัมติงตัดเข้ากลางโอ้โหไม่ข้ามครับ โอ้นะครับ ยัง ทางเพชรซีโอเองนี่อย่างเสี่ยแว่นนี่ต้องเปิดลูกเดียวครับเปิดลูกเดียวให้เจ้าเตยซัมติงลากเล่นนะ นะครับค่ายบุรีรัมย์นี่ต้องเป็นนกกล้องอยู่แล้วนะครับคู่หูดูโอนะคู่เวิร์กนะครับของบุรีรัมย์นะ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่นกครับจะออกลูกเสิร์ฟไป ทางฝั่งไหนโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับ เอาแล้วครับที่เสือแว่นครับจริงๆครับโอ้โหเป็นแต้มเลยครับ โอ้โหลูกนี้ยิงหน้าขวาของเสือแว่นครับนะครับ มาแล้วครับค่ายบุรีรัมย์ครับตามมานะครับติดๆนะครับ สี่ต่อห้าแล้วครับตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นี่ใครไม่ได้ดูนี่ไม่ได้ เสียดายแย่ครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงสองล้านบาทนะครับ สี่ต่อห้าครับมาดูเกมเสิร์ฟของพี่นกครับจะออกลูกเสิร์ฟไปทางฝั่งไหนนะครับ โอ้ที่เสือแว่นอีกแล้วโอ้โหเสือแว่นเปิดลูกเดียวครับ เตยโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้ครับเตยซัมติงนะครับ นะครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้โหเสือมาตากล้องนกยก โอ้โห นกกล้องครับเอายังอยู่ครับนะครับคู่นี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ อย่า เจ้ากล้องเองก็ออก action นะตอนนี้ครับ สี่ต่อห้าครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับถ้าเป็นผู้กอง สวัสดิ์ต้องบอกว่ามันอยู่เท้าเราหมดแล้วนะครับ เสี่ยนกโอ้โหลูกนี้ โอ้ สุดยอดลูกเสิร์ฟครับ มาแล้วครับ สกอร์แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ลูกนี้ครับต้องบอกว่ายิงหน้าซ้ายครับ โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่า กล้องลากให้เอง เป็นแต้มนะครับ หกต่อห้าครับ
รับลูกเสิร์ฟได้ไหมครับเสี่ยแว่น
โอ้โหเสี่ยแว่นตามยก โอ้โห นะครับ โทษทีครับ เสิร์ฟมาลูกนี้กล้องเปิดไม่ออกโอ้ย ลูกนี้ โอ้ติด โอ้โห สุดๆแล้วครับ
เออมันยืนมันยืนกลางไงเพราะว่าตัดเดี่ยวที่ว่างมันเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ เอาเลยครับ ลุกเข้ามาจุฑาวัฒน์ศรีทองโอ้ยเตะดีจริงครับ เตยซัมติงครับ ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟมาโอ้เสี่ยนกปีนิดนึงกล้องยาร่าเล่นเองโอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเสียง เสี่ยนกยังปิ้นก้องบุรีรัมย์นี่โอ้ยังตามเก็บได้ดีครับ นะครับ หกต่อห้าครับ โอ้โหเตยเปิด เสี่ยแว่นยก เตยซัมติงโอ้ไม่เหลือแน่นอนครับเตยซัมติงนะครับ เอาแล้วครับชิงสองล้านบาทครับคู่นี้ครับ ห้าต่อหกครับ เสิร์ฟมากล้องบุรีรัมย์ ว่าไง โอ้กล้องบุรีรัมย์ไม่เหลือครับคู่นี้ หกต่อห้าครับ อ้าวโห มาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ ก้องบุรีรัมย์ครับ ให้ลูกเสิร์ฟที่เสือแว่นครับเอาแล้วครับ งอเพิ่มมันมาแล้วครับครับ ห้าต่อเจ็ดครับ โอ้ลูกเสิร์ฟยอดครับกล้อง โอ้โหว่าไงครับติดเกี่ยว เอาไงครับดาบสอง โอ้ ก้องบุรีรัมย์พลาดเองครับ น่าจะขึ้นเร็วกว่า น่าจะขึ้นเร็วเกินไปครับแล้วไป ขึ้นเร็วแล้วไปค้างตัวนะครับนะครับรอลูกครับ โอ้ เสียดายจริงๆครับลูกนี้นะ ค้างตัวรอแล้วก็ เสียจังหวะนะครับก้องบุรีรัมย์นะครับจังหวะแรกแก้ไขไม่ได้ดีแล้วนะครับ หกต่อเจ็ดครับ เตยหยอดไปกล้องเปิดสนุกยก โอ้ ก้องบุรีรัมย์ครับ เอาแล้วครับ เอาองแล้วครับพาลูกออกพื้นที่นะ เจ็ดต่อหกครับ โอ้ คือจังหวะนี้นะครับ เจ้าเตยนี่เปิดช่องซ้ายมากเกินไปครับ ก้องบุรีรัมย์ยัดซ้ายเลยครับเป็นแต้มนะครับ สกอร์ที่แปดต่อหกแล้วครับตอนนี้ครับ แปดต่อหกครับ ก้องบุรีรัมย์ยัดซ้ายอีกโอ้โหออกครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ หกต่อแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟของเตยซัมติงครับ โอ้ อันนี้ครับเจ้าเตยตัดหยอดครับโอ้โหครับ มาแล้วครับเจ็ดต่อแปดแล้วครับตอนนี้ครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับชิงสองล้านบาทครับ โอ้สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แปดต่อเจ็ดครับตอนนี้ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แปดต่อเจ็ดครับ โอ้เตยครับโน้มตัวล่ากเล่นเอง โอ้สุดยอดจริงๆครับเตยครับ ซ้ายขวาลากเข้าไปเตะเลยครับเตยซัมติงครับ เจ็ดต่อแปดเตยหยอดไว้ลูกนี้กล้องเปิด นกยกกล้องดูโอ้โห โอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับลูกมันแรงครับ เสิร์ฟมาเซเว่นเปิดพิน โอ้ เตยซัมติงครับ เตะหลังคอร์ดครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้โหนะครับ ทำต้องบอกว่า โอกาสที่จะเสียแต้มนี่เยอะมากครับ แต่เตยซัมติงนี่ใช้ลูก โอ้โหสมแล้วครับที่ ที่ติดทีมชาติครับเจ้าเตยซัมติง เจ็ดต่อแปดครับ หยอดไว้ลูกนี้ ตรงนี้ครับเอาเหมือนกันครับเจ้าเตยซัมติงครับ โอ้ ปั่นหยอดหน้าเลยเลยครับลูกนี้ครับหัวรับยากนะครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับ นะครับ แปดเท่าครับ ว่าไงกล้องเปิด นกยก กล้องบุรีรัมย์โอ้โห โอ้ โอ้กล้องเตะดีจริงๆครับ อะไรครับ top spin ครับ โอ้ แปดต่อแปดครับ อยู่เกมเสิร์ฟของเตยซัมติงครับ ต้องเปิดเสียนกยก โอ้ ก้องบุรีรัมย์ครับเตะหนักเตะแรงจริงๆครับ ไม่ได้เกี่ยวแล้วครับ เตยซัมติงครับ แปดเท่าครับ คู่ต่อโอ้ เก้าต่อแปดแล้วครับ เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับบุรีรัมย์ครับ เก้าต่อแปดครับ ชิงสองล้านบาทครับคู่นี้ครับ เสี่ยนกโอ้โห โอ้โหเสิร์ฟลงเลยครับลูกนี้ครับ ลูกดีครับ สิบต่อแปดครับขึ้นนำสองแต้มแล้วครับบุรีรัมย์ครับ เปิดลูกเดียวครับเปิดเลยทำจริง โอ้โหเดียว โอ้โห มาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อแปดแล้วครับนี่ครับเสี่ยนกครับชิ้นเกี่ยวครับเมื่อกี้ครับ ลูกห่างเกินครับ สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ นะครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสิบเอ็ดต่อแปดแล้วครับ โอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ นิดเดียวครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ ก้องบุรีรัมย์ขายาวจริงๆคร ได้ยาวจริงๆครับเมื่อกี้นะครับโอ้ก้องบุรีรัมย์ครับ ถือว่าลูกล้นมาแล้วครับล้นมาเยอะนะครับเมื่อกี้นะครับ แมตช์ชิงสองล้านบาทครับ ในเกมเสิร์ฟของเสี่ยนกครับเสี่ยนกบุรีรัมย์ค่ายบุรีรัมย์ครับสกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดครับ โอ้โหออกครับลูกนี้ แปดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้มาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟเคยทำจริงครับเริ่มมาแล้วครับ มาแล้วครับ เก้าต่อสิบเอ็ด เออซัมติงเสิร์ฟไปเสี่ยนกโอ้โห โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ กดหายแล้วครับเตยรับคนเดียวออกฝาแว่นไปยืนคู่โอ้โหนะครับต้องบอกว่า สิบเอ็ดต่อเก้า ดูเกมเสิร์ฟของพี่นกครับ โอ้ ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ เสี่ยนกครับถือว่าเสิร์ฟได้ดีจริงๆครับลูกนี้ครับ โอ้ ขึ้นแท่นแล้วครับ สิบสองต่อเก้านะครับ สิบสองต่อเก้าครับแต่เกมไม่เกมครับต้องมาชมลูกนี้ครับ เกมไม่เกมครับ แมตช์ชิงสองล้านบาทใครจะได้ไปครองครับ เกมเสิร์ฟ ของพี่นก เอาแล้วครับ เปิดเปิด เปิดยก โอ้เตยซัมติงครับ ยังอยู่ครับ พรุ่งนี้ครับ นะครับ เก้าต่อสิบสองครับ โอ้โห ก้องบุรีรัมย์ โอ้ ยังได้ครับ สิบสองต่อเก้าครับ เอาแล้วครับเกมไม่เกมครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สามครับ ครับ เปิดช่องเยอะมากนะครับ มีโอกาสมากเลยนะครับ เก้าต่อสิบสองครับ หยอดไปลูกนี้ก้องโอ้โห โอ้ก้องบุรีรัมย์ครับ ยังตามมา โอ้โหแก้ไขได้ดีจริงๆครับลูกนี้ครับถือว่าเจ้าเตยเสิร์ฟดีแล้วนะครับ โอ้ก้องสดจริงๆครับเจ้าก้องครับ ก้องบุรีรัมย์ครับ หมดไปที่สี่ครับ สิบสองต่อเก้าครับเกมไม่เกมครับ เจ้าเตยเตะไปข้ามเองครับเกมนะครับ โอ้นะครับ บุรีรัมย์อย่างพี่นก เจ้าก้องชนะเสี่ยแว่นแล้วก็เจ้าเตยสันติครับชนะค่ายพันเพชรนะครับ อย่างบุรีรัมย์นะครับคว้าเงินรางวัลสองล้านบาทไปครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับ